กำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตัวอัปเกรดสมรรถนะของกระบะ Isuzu D-Max BLADE หลังมีข่าวออกมาได้สักพักว่าจะถูกปรับแต่งในบริษัทท้องถิ่นของออสเตรเลียเพื่อเพิ่มความสามารถในการลุยได้มากขึ้น ซึ่งจะเป็นตัวเรือธงสูงสุดที่หลายค่ายทำออกมาป้อนตลาดในตอนนี้ ซึ่ง Isuzu พร้อมสำหรับการแข่งขันในกลุ่มนี้แล้ว โดยมีความโดดเด่นจากอุปกรณ์ที่มีการติดตั้งเพิ่มเติม รวมถึงอัปเกรดช่วงล่างใหม่ดังนี้ Isuzu D-Max BLADE รุ่นปี 2025 ยืนยันเปิดตัวในตลาดออสเตรเลีย โดยร่วมมือกับบริษัท Walkinshaw ในการปรับแต่งตัวรถให้มีสเปคเทพมากขึ้น ทางบริษัทกล่าวว่าเป็นการออกแบบเฉพาะภูมิประเทศในออสเตรเลีย สำหรับกรรมการผู้จัดการ Isuzu ออสเตรเลีย เผยว่าเท่าที่เราจำได้ ลูกค้าและสื่อมวลชนมีการสอบถามถึงกระบะที่มีสมรรถนะสูงกว่า และพร้อมในการขับขี่แบบออฟโรด ซึ่งเป็นรถสมรรถนะสูงที่มีความดุดัน พร้อมการแข่งขันกับค่ายอื่นในตลาดได้ และหวังว่า Isuzu D-Max BLADE จะเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับทุกคน เป็นโมเดลที่มีการพัฒนาเพื่อชาวออสเตรเลียโดยเฉพาะ ซึ่งในจุดนี้เองเป็นคำถามว่าเวอร์ชันดังกล่าวจะถูกทำตลาดอื่นนอกจากออสเตรเลียหรือไม่ แต่จากทีเซอร์ที่มีการปล่อยออกมานั้น เปิดเผยถึงความแตกต่างในบางจุด ซึ่งฝากระโปรงหน้าจะมีลวดลายสติกเกอร์ใหม่ และด้านหน้าเสริมชุดไฟ LED ซึ่งในเดือนที่ผ่านมาสื่อออสเตรเลียเปิดเผยภาพคันจริงของ D-Max BLADE พบว่าตัวรถแปะสติกเกอร์รอบคัน เปลี่ยนชุดล้อและยางใหม่ โป่งล้อใหม่มีมิติมากขึ้น รวมถึง roll bar เหล็กด้านหลังสีดำ ดีไซน์คล้ายของ Toyota Hilux แต่จะลากยาวไปจนสุดกระบะ Isuzu D-Max BLADE ในช่วงแรกคาดเดาว่าจะเป็นคู่แข่งของ Ford Ranger Raptor แต่จากภาพที่มีการเปิดเผยและข้อมูลที่ออกมานั้น อาจจะยังไม่สามารถเทียบเคียง Raptor ได้ เนื่องจากตัวรถไม่มีการอัปเกรดสมรรถนะเครื่องยนต์ พื้นฐานช่วงล่างเดิม เว้นแต่การยกสูงเพิ่มมากขึ้น และอาจมีชุดโช้คอัพใหม่ โดยสื่อในออสเตรเลียไม่ได้จัดว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Toyota Hilux GR Sport ด้วยนะครับ เนื่องจากเวอร์ชัน GR ของ Hilux จะมีการปรับงานวิศวกรรมมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการขยายช่วงล้อใหม่ ส่งผลในชุดปีกนกและเฟืองท้ายยาวขึ้น ปรับชุดสปริงใหม่ โช้คอัพด้านหลังย้ายมาไว้นอกเชสซี เพิ่มดิสเบรกเป็น4ล้อ และยังเพิ่มพละกำลังของเครื่องยนต์อีกด้วย โดย Isuzu D-Max BLADE จะใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบ พละกำลังเท่าเดิมนะครับ คือ 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร โดยการปรับแต่งในเวอร์ชันดังกล่าว สื่อท้องถิ่นบอกว่าสเปคใกล้เคียงกับฝาแฝด คือ Mazda BT-50 Thunder นั่นเอง ซึ่งการเผยโฉมกระบะตัวใหม่จาก Isuzu จะมีขึ้น 1 พฤศจิกายนนี้ ติดตามการอัปเดตได้ที่นี่เช่นเดิม